เป็นเจ้าของธุรกิจจำเป็นต้องมีเว็บไซต์ส่วนตัวหรือเปล่านะครับ มีคำถามเข้ามาถามว่าตอนนี้ก็มีเพจอยู่แล้ว จะต้องไปสร้างเว็บไซต์ทำไมให้มันยุ่งยากกันนะครับคำตอบก็คือการมีเพจใครๆก็ทำได้ แต่การมีเว็บไซต์ไม่ใช่ใครก็ทำได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเว็บไซต์มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าเราเนี่ยเป็นตัวจริงอ่าเราเป็นการบ่งบอกว่าเราเนี่ยเอาจริงในธุรกิจตัวนี้นะ เราคือตัวจริงในธุรกิจที่เราทำอยู่นะ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้เราได้นะครับ เว็บไซต์เนี่ยเวลาคนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เราแล้วเนี่ยเขาก็จะไปอ่านคอนเทนต์เราเขาจะเห็นโปรไฟล์เราในเว็บไซต์ถูกไหมอาอาจจะมีสินค้าอาจจะมีบริการอาจจะมีผลงานที่ผ่านมา มีเสียงตอบรับจากลูกค้าท่านอื่นๆ ที่เคยใช้บริการของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำหน้าที่ปิดการขายมาให้เราก่อนนะครับ เว็บไซต์ทำหน้าที่เป็นพนักงานปิดการขายแทนคุณนะครับ ปิดการขายในที่นี้หมายความว่าสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าซื้อคุณก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าทักมาเนี่ยอาจจะเป็นการอยากจะซื้อละ การมีเว็บไซต์เนี่ยสามารถช่วยบิวช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้นะครับกับตัวเจ้าของธุรกิจได้แน่นอน แล้วเวลาเราเปิดเว็บไซต์มาใหม่เนี่ยแน่นอนว่ายังไม่มีใครรู้จักเว็บไซต์ของเราถูกไหมเพราะฉะนั้นวิธีการโปรโมทให้คนรู้จักเว็บไซต์ของเราเนี่ยหลักๆมีอยู่สองวิธีคือแบบเสียเงินกับไม่เสียเงินนะมาดูแบบแรกก่อน แบบที่ไม่เสียเงินเนี่ยก็คือ search แล้วให้เจอเว็บไซต์เรานั่นคือการทำให้เว็บไซต์เราติด เอส อี โอ นะ เอส อี โอ ก็คือเวลาคน search แล้วเจอเราเจอเว็บไซต์ของเราในหน้าแรกของ Google แบบไม่เสียเงิน แล้ววิธีการทำแบบนี้ได้ มันแปลว่าเราจะต้องเขียนบทความในเว็บไซต์นะครับ เขียนบทความมีข้อความมี keyword อะไรต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เขา search มา เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะทำให้เว็บไซต์ติด เอส อี โอ ได้ ส่วนที่สอง ถ้าเราจะเอาด่วน ถ้าเราจะเอาด่วนแบบรวดเร็วก็คือ เราใช้วิธีการยิง ad โฆษณาครับ อาจจะไปยิง ad จากช่องทางไหนก็ได้ พอเวลาคนเห็น ad เราแล้วเนี่ยเขาก็จะคลิกเข้าเว็บไซต์เรานะครับ อ่าเขาก็จะมาดูข้อมูลดูโปรไฟล์อะไรของเราในเว็บไซต์ นี่ก็คือตัวเว็บไซต์เป็นพนักงานปิดการขายแทนเรา ทุกท่านก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ ผมครูโทนี่สวัสดีครับ